สวัสดีครับ FC ชาวเกษตรสวนยางเฮาเนาะครับเนาะ กา ราคายางปีนี้กาบ่ค่อย ตอบโจทย์ไปได้แล้วเนาะมันเป็นจังซี่แหละราคายางขึ้นๆลงๆครับบัดนี้ผมกสิมาแนะนำพืชร่วมยางพืชร่วมกับสวนยางอีกชนิดหนึ่ง
ได้
ที่ได้ผลเต็มร้อยนะครับนะเพราะว่าพืชชนิดนี้ก็ชอบร่มเงาบ้างอยู่แล้ว ถ้าเราเอามาปลูกใส่สวนยางเลยก็ได้ผลเต็มร้อยครับจะเป็นพืชตัวไหนมาชมกันเลยครับนี่ครับเจ้าของสวน
ครับสวัสดีครับ
ก็อยู่นะครับ
คืออันนี้ผักหวานป่านะครับ ปลูกใน สวนยางนะครับ ทดลองดู ก็ได้ผลเต็มที่เลยครับ งาม
สังเกตต้นยางก็ใบเยอะนะครับ
ครับ
ใบเยอะ
ขนาดรากยางนี่ ยังขึ้นได้
นี่ครับ ถ้าเรา นี่เป็นแถวเป็นแนวปลูกไว้
พ่อนี่สวนยางอันต้นนี้กี่ปีนะพ่อ
2 ปีครับ
ก็2 ปีนะครับเนี่ย2 ปีกว่าๆประมาณ
2 ปีท่วมหัว
เป็นแถวเลยนะ
เป็นแถวเลย2 ปีกว่า
เขาจะปลูกในระหว่างกกยาง6คูณ6ร่อง6ทาง6มันนะเนาะ
ครับ
ระวังร่องไม่ใช่ระวังแถวปลูกใส่ระวังร่องของมัน
ระหว่างร่อง ระหว่างร่อง
ครับร่องกลางเลยแหละ
ครับ
ใส่กลางเลย
นี่ก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับได้เก็บได้กินแล้ว
มันในยอดมันนี่
แตกคือลึก นะครับ
การตัดแต่งกิ่งก็ตัดเอาเขียวออก คือแบบนี้เนี่ย เราตัดเอาโปออกเขียวที่ถอดยอดเดิมๆนะเอาออกเนี่ยแบบนี้เลย แต่ก่อนปีที่แล้วนี่ เขายาเก็บ มันก็จะถอดยอดขึ้นมาแม่นบ่ล่ะแทนเพราะฉะนั้นเราต้องตัดนี่ ทิ้งตัดเขียวออก เพื่อมันสี ออกยอดเขียวนั่นที่เป็นสีนี่ใช้เวลาหลายเดือน เขาตัดออกเลย คือแบบนี้เขาก็ต้องตัดออกเลยมันแตก อันนี้มาออกแทน1 ต่อ 1ถ้าเราตัดนี่ อาจจะเป็น2 แบบนี้นะ
ครับ
นี่เราตัดเขียวออกเลย
แต่ยอดเลย
แม่น
นี่ใช่ไหมนี่ตัดแล้วเนี่ย
ครับตัดแล้ว
ตัดแล้วเนี่ย
นี่ตัดแล้ว
ออกแล้วหมดเลย
นี่ตัดแล้ว แถวนี้ตัดเมื่อไหร่ครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้น เบื้องข้างตัวนี้
นะครับน่าสนใจมากนะครับผักหวาน แซมกับป่ายางนะครับ FC มาดูครับ
ครับตัดเลย
เขียวของปีที่แล้วออกเลย
ตัดออก แล้วออกเลยตัดปุ่ม
โบก
ปก เหนือปุ่ม หรือแบบนี้เอาออกเลย
ถ้า เขาจงตัวนี้ไว้นี่เนาะ จงตัวนี้เนี่ยบ่ออกยอด
นาน บ่ออกเลย
เราต้องตัดที่
ตัดที่
ของมันขาวๆพี่ขาวๆพี่
ครับนี่
โอ้ในวิธีการตัดแต่งกิ่ง
คือมัน เผื่อมันจะออกได้มันก็สีเป็นสีขาวน้ำตาลแบบนี้แหละเผื่อมันจะออกได้นะมันก็ลังอยู่นั่นแหละบังอยู่นั่นแหละ
คัน เขียวๆนี่เอาออกเลย
ครับออกเลย
เบิ่งหมากมันเนี่ยพี่น้อง
แบบนี้
เบิ่งเนี่ยเต็มกก หมากนะ
เดี๋ยว
เลาะไปทางเพิ่นเขาเก็บผุดไปเบิ่งมาเขาเก็บผุด โอ้โหหมากซื้อเลือเลย
อันนี้ก็จะติดลูกต่อ อันนี้มันเป็นดอกแก่แล้ว
อันแปลงนี่นี่ที่เขาปลูกก่อนสวนยางเนาะ
แม่น
แปลงนี่เป็นการปลูกก่อนสวนยางที่เห็นว่าต้นโตนะครับ
ครับ
เราเอาเมล็ดจากตัวนี้แล้วไปทดสอบสวนยาง
ครับ
ขึ้นได้ดีมากครับนะครับ FC ขึ้นได้ดีมากตรงป่ายางตรงนู้นที่ผมพาดู ทางโน้นก็มี แม่ค้า มาเก็บเอาอีก
โอ้
โปกก็พี่นะบ่ไง
มานี่บ่ฮอดบ่ทันฮอด
ฮะ
7 ขีด
ว้าว
โลละ400นะครับ FC ยอดผักหวาน
แม่ค้ามาแก้วเองหมดเนี่ย
เก็บเอง
แม่ค้ามาแก้วเองได้สุดยอดเลยเฮ้ยง่ายแต่ว่า
ทำงานในร่ม
ทำงานในร่ม
อ้าวในที่เขาคือบุเห็นดอกเขาคือบุเห็นยอดเขาเก็บดอกมาตัวนี้นะ
เก็บดอก
เก็บดอกมา
โอ้เอาดอกเอาดอก
ดอก โอ้โหมีแต่ดอก
ทำงานสูงเนาะ ทำงานสูงนะครับ
จบสูงเนาะ
ทำงานสูงเลยนะ
ยกสูง
แขนสูง
แผนสูงก็ว่าได้
ถ่ายใหม่ก็เป็น
เอาตัดของโลดนะหมดนี่กันมันตำมันยังครับตัดของโลดมัน
ตัดแต่งกิ่งได้
กิ่งมันเยอะ กิ่งเยอะเราก็ตัดออก
ดอกเพียบแสดงว่าปีนี้นี่ถ้าใครสนใจเมล็ดพันธุ์นี่ติดต่อมาเลย
ครับครับครับ
ติดต่อมา
หาให้
ได้
ไล่ผู้อายของเฮานี่ล่ะ
แน่ หาขายให้แน่อันหมากมันน่ะ
เดี๋ยวที่มาโทรมาให้พ่อในกีบ ครับเพื่อถ้าใครสนใจปีนี้เอาเมล็ดพันธุ์ไปเพาะ
นั่นพ่อเลย
รับรองเลยเพียบมีเป็นตัน
มีเป็นตัน
บุเบิงดอกแล้วนะ
เอ้ยดีเนี่ย
ต้นพันธุ์แล้วก็ลูกต้นพันธุ์ว่ามันหลายปีนี่มันก็ไปเห็ดพันธุ์มันก็โอเคนะ
รุ่น โอเค
ว่าแม่นต้น2-3 ปีเอาไปเห็ดพันธุ์
บอกอันนี้มันต้อง อย่างน้อยๆ17-18 ปี นี่ต้นนี้ เพราะว่าปลูกปี45
ก็แต่งกิ่งปานก็คุเรียนให้กงนี่เลย
ถ้าแม่นว่าเขาแต่งกิ่งให้มันออกดีๆนี่ก็ออกดี
เห็นได้
อืม
นี่มันยังคาซุมนี่ปุ่นปุ๋ยบ่เลี้ยงซุมนี่
มดแดงก็มีได้ขนาด
มี
แม่
โอ้ยกินไข่มดแดงก็ได้ด้วยนี่เนาะ ปลาอันผักหวานนี่เนาะ ครับเลย
บ่มีเวลาสิแน่
เออ
ตัดเลยตัดออกเลย
เก็บสูงมือ
เก็บคู่มือ ขึ้นกกไม้คู่มือ
พยายามดึงออกขึ้นไปหักออกพร้อม
อันลิงสองตัวนี่
ห้องดีเลยนี่นะ
ลิงเข่า
ห้องดีเลยนี่ เออตามันตาไม่
ไปตรงที่ เก็บบทัน
เป็นไงยายเก็บง่ายปะ
จ้าเก็บงานอยู่ค่ะ
นั่นดิบ่มีน้ำเนาะ
จ้า
เออ
มาเก็บทุกวัน ทุกวันหนึ่งดอกอันนี้มันบาน
<laughs> เออ
เก็บออกจากต้นมัน
เออขายดีป่ะ
ขายดีอยู่จ้ะ
เออโอเคโอเค
เอาไปสักใดกับบ่ยั่ง
เอาไปสำเร็จกับบ่ย่างเพิ่นว่า เบิดคนเคยกินนั่นง่ายกว่ายาก
ตลาดหม้อเขาก็ยาก
ของผมนะมันมีผักหวานตัวนี้ ผักหวานตัวนี้มันสีอ่อน หอม แซ่บ แซ่บซ้ำกันกับตัวนั้น ตัวนั้นนะใส่น้ำมันสีพึ่งตัวนั้นนะเขาจะเอาตัวนี้กับตัวนั้นผสมกัน เลยรสชาตินี่ เลยดีขึ้น
อืมครับ
อันนี้เป็นผักหวานดง ตัวนั้นเป็นผักหวานภู
เนาะก็มื้อนี้ก็ได้ความรู้หลากหลายเนาะครับเนาะ ทั้งวิธีการตัดแต่งกิ่งยอดผักหวานแล้วก็ ปลูกผักหวานร่วมป่ายางเนาะครับเนาะก็เบิ่ง FC ก็เป็นป่ายาง ก็ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับเนาะให้ FC เอาไปนำเสนอต่อยอดไปดัดแปลงในสวนเจ้าของถ้าใครมีสวน เป็นลิ้นจี่เป็นลำไยก็อยากปลูกผักหวานแซมเสริมในป่าก็ได้เบิดทุกพืชนะครับเนาะบ่แม่นแต่ป่ายางอย่างเดียว แต่คลิปนี้ก็ เอาเห็นผลจริงๆมาให้เบิ่ง ก็พิจารณาเอาครับ ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ว่าไหม
คนเก็บเห็ดคนเก็บเห็ดอันผักหวานลงมาแต่ภูนะครับ FC ผู้อายเนาะ
11ครับ 11:22 นาที
จังหวะพ่อค้ามาละบาดเนี่ยมาหลักซื้ออยู่หน้าสวนเลย แต่ว่า มันสิเป็นแนวใดเท่านั้น
เกือบเที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วเลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ
เต็มกระตาเต็มเพียงมาเรียบร้อย
เป็นหน้าที่ของหมอเจกได้บ่
อยากให้ได้
เป็นหน้าที่ของหมอเจกได้บ่เนี่ย